อ่าสวัสดีครับช่างแล็กนะครับ อ่าคลิปนี้นะครับ ซ่อมเอ่อ power supply ตัวแรงนะครับตัวนี้ เอ่อกำลัง สามพัน วัตต์นะครับตัวเล็กนิดเดียวแต่ว่าจ่ายได้ สามพัน วัตต์ โหดมากนะครับและก็ เป็นที่น่า เชื่อถือว่าน่าจะเป็น สามพัน วัตต์เต็มนะครับเพราะว่าเป็น supply เอ่อของ น่าจะเป็นของเซิร์ฟเวอร์นะครับเป็น supply ของคอมพิวเตอร์เซิร์ฟเวอร์ตัวใหญ่ นะครับ จ่าย ตัวเดิมนะครับตัวนี้คือโมมาแล้วนะครับตัวสเปคเดิมมันอยู่ที่ เอ่อสี่สิบแปดโวลต์ห้าสิบแอมป์นะครับหรือตกราวๆ สามพัน วัตต์นะครับซึ่ง ก็เป็นวัตต์แท้และก็วัตต์เต็มแอมป์แอมป์เดิมโรงงานห้าสิบแอมป์นะครับ อ่า ก็ เดี๋ยวเรามาดูว่าข้างในมันมีส่วนประกอบอะไรบ้างทำไมถึง สาม สามพัน วัตต์ได้นะครับนี่นะครับ วงจรชุด control ค่อนข้างที่จะละเอียดมากนะครับ แน่นมากเต็มเลยนะครับบอร์ด control ทีนี้ชุดภาคกำลังนะครับ ชุดภาคกำลังตัวนี้เข้าใจว่าน่าจะโมมาแล้วนะครับเปลี่ยนเบอร์ MOSFET หรือว่า ไอ จี บี ที เปลี่ยนมาแล้วนะครับ เบอร์เดิมไม่น่าจะใช้เบอร์นี้นะครับแล้วก็มีการดัดแปลงหลายจุดอยู่เหมือนกันนะครับตัวนี้โมแล้วทำให้สามารถปรับแรงดันได้ศูนย์ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบโวลต์นะครับยี่สิบห้าแอมป์นะครับตัวนี้ของผมตัวนี้นะครับมันจะเหมือนกันเลย ของผมนี่จะเป็นศูนย์ถึงหกสิบโวลต์ห้าสิบแอมป์นะครับ ตัวนี้นะครับจากเดิมห้าสิบแอมป์เขาลดลงมากึ่งหนึ่งแต่แรงดันเพิ่มไปเท่าหนึ่งนะครับก็คือจากศูนย์ถึงหกสิบที่ว่ามันทำได้เดิมๆที่ว่ามัน มันจะทำได้นะครับ มันจะกลายเป็นศูนย์ถึงหนึ่งร้อยยี่สิบโวลต์กระแสจากห้าสิบแอมป์ลดเหลือ ยี่สิบห้าแอมป์นะครับแรงดันเพิ่มขึ้นเท่าหนึ่งกระแสลดลงเท่าหนึ่งนะครับตัวนี้ supply เดิมมันอย่างที่บอกนะครับสี่สิบแปดโวลต์ เอ่อสี่สิบแปดโวลต์ห้าสิบแอมป์นะครับหรือที่จริงแล้วมัน มันเขียนไว้ข้างกล่องแหละ เอ่อห้าสิบสามโวลต์นะครับห้าสิบสามโวลต์ห้าสิบแอมป์นะครับเป็นที่นิยมนำมาโมนะครับ ตัวนี้วงจรโมไม่ใช่โมแบบแค่ปรับโวลต์ปรับแอมป์ นะครับ ที่จริงเขาโมมันระบบมันดีมากระบบที่เขาโมมานะครับก็คือปรับ ก็แค่ปรับโวลต์ปรับแอมป์นะครับแต่ไม่ได้แบบ เออแค่ไปปรับ วี อาร์ แค่เล็กๆน้อยๆนะครับคือเขามีบอร์ดชุด control ชุดคุมกระแสต่างๆนะครับสามารถสั่ง on สั่ง off ได้ limit กระแสได้ นะครับช็อตก็ไม่พังรุ่นนี้นะครับ โมมาดีมากนะครับ ทีนี้เรามาดูหม้อแปลง ส่วนที่เป็นหม้อแปลงนะครับ ลูกแค่นี้เองนะครับ ลูกแค่นี้ไม่น่าเชื่อว่าจะทำได้ถึง สามพัน วัตต์ แต่ก็ก็น่าจะ สามพัน วัตต์เต็ม เพราะว่ามันเป็น เอ่อ เกรดระดับเซิร์ฟเวอร์นะครับ คงไม่มีวัตต์ปลอมวัตต์หลอกเนาะ น่าจะเป็นเกรดเต็มนะครับ อุปกรณ์ต่างๆ ก็อยู่ในเกณฑ์เซิร์ฟเวอร์นะครับ แน่นมาก นะครับ MOSFET นี่ heatsink หนามาก นี่ นะครับ heatsink ส่วน MOSFET ทีนี้มี heatsink ส่วน output อีกที่หนึ่งนะครับ อยู่ด้านล่างนะครับ โดยรวมค่อนข้างที่จะ แน่นมากนะครับ วงจร แต่ก็ยังไม่ เต็มสักเท่าไหร่นะครับ เคยเจอ บอร์ดเอ่อ supply ของเซิร์ฟเวอร์ที่ว่าน่าจะแน่นกว่านี้ใหญ่กว่านี้นะครับ แต่แปลกมากที่ว่าตัวแค่นี้นะครับ ทำกำลังได้ถึง สามพัน วัตต์นะครับ โหดมาก นะครับ จ่ายได้ ห้าสิบ แอมป์จริงนะครับ รุ่นที่ว่าโมมา ห้าสิบ แอมป์นี่รุ่นที่ผมใช้อยู่ผมมี สอง เครื่องนะครับ รุ่นนี้จ่ายได้สูงสุด ห้าสิบ แอมป์ ซึ่งมันก็ออก ห้าสิบ แอมป์จริง สูงสุดที่ หกสิบ โวลต์ ห้าสิบ แอมป์นะครับ ส่วนตัวนี้ หนึ่งร้อยยี่สิบ โวลต์ เอ่อ ยี่สิบห้า แอมป์นะครับ ยี่สิบห้า แอมป์เนาะ อ่า พูดไปซะเยอะ อาการที่เสียมาก็คือตัวนี้นะครับ ลูกค้าเอาไปชาร์จแบตนะครับ เอาไปชาร์จแบตแล้วหนีบ เอ่อ ไอจับขั้วแบตนะครับ เอาไปหนีบขั้วแบตสลับขั้วทำให้เครื่องช็อตนะครับ อ่า ตอนนี้กำลังตรวจซ่อมอยู่ เห็นว่าเอาวงจรค่อนข้างดีก็เลยมารีวิวให้ชมกันซะหน่อย เผื่อบางคนอาจจะยังไม่เคยเจอนะครับ ที่มันจ่ายได้ สามพัน วัตต์ แล้วก็เป็นแอมป์เต็ม โวลต์เต็ม นะครับ โอเค เดี๋ยวมีส่วนอื่น ส่วนไหนที่น่าสนใจบ้างก็ไม่น่าจะมีแล้วอ่ะ อีกชุดหนึ่งเป็นชุด เอ่อ ฟิลเตอร์ต่างๆนะครับ กรองสัญญาณรบกวนนี่เขาแยกมาเป็นอีกบอร์ดหนึ่งเลยนะครับ มันจะอยู่ประมาณนี้นะครับ เมื่อประกบเข้าไปบอร์ดมันจะอยู่ประมาณนี้นะครับ นี่ หน้าตาเครื่องก็อ่ะดูตัวนี้ก็ได้ หน้าตาเครื่องก็เหมือนตัวนี้เลยนะครับ ระบบเขาทำมาดีมาก สั่งเปิดจากตัวนี้ได้เลยอ่ะกด นี่เห็นไหม เราสั่งเปิดแบบนี้ได้เลย สั่ง off นะครับ ปรับแรงดันนะครับ ผมจะปรับแรงดันตัวนี้เห็นไหม หกสิบโวลต์นะครับ ห้าสิบแอมป์ อันนี้จ่ายได้จริงๆนะครับ หกสิบโวลต์ ห้าสิบแอมป์จ่ายได้จริง ตัวนี้ก็น่าจะจ่ายได้จริงถึง เอ่อ เอ่อ หนึ่งร้อยยี่สิบโวลต์นะครับ โอเค เดี๋ยวผมปิดไว้ก่อนนะครับ พัดลมเสียงดัง โอเค อ่า ก็ ไม่มีอะไรมาก เดี๋ยวก็ต้องไล่วัดไล่เช็คอุปกรณ์เสียแล้วก็ตรวจซ่อมกันต่อไปนะครับ เดี๋ยวยังไงถ้าซ่อมเสร็จแล้วจะ มารีวิวการใช้งานให้ชมกันอีกทีหนึ่งนะครับ โอเค สวัสดีครับ